ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Misterwutx2 นะครับผมกับเกม One Piece bounty rush นะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม One Piece นะ นี่วันนี้ก็จะมา รีวิวเป็นเซนโตมารุนะครับผมตามสัญญา แต่ก็จะไปปรับเปลี่ยนเหรียญนิดหน่อยนะ ก็จะเป็นอันนี้เพิ่มเติมมานะ นี่ก็จะเป็นแบบพอเราโดนโจมตีมันจะรี skill 2นะเอ้ย skill 1แล้วก็เป็นเหรียญของลูฟี่นะ เพราะทำเหรียญไม่ได้นะก็เลยใช้เป็นของลูฟี่ก่อนก็ได้นะ ไม่เป็นไร ทดแทนได้อยู่มันก็ใช้เล่นได้อยู่นะครับผม เนี่ยเหรียญของมันก็มาอยู่ที่ลูฟี่นี้นะ ตัวนี้ก็สามารถเล่นได้ง่ายๆนะสำหรับเซนโตมารุนะแต่ก็ เอาไปเล่นในโหมด rank นะครับผม ระดับ ถึงประมาณระดับ SS ต้นๆนะครับผมก็ ถ้าแบบแต้มประมาณสัก 600-700 ก็ไม่น่าจะเล่นได้นะเพราะจะโดนพวก EX ถล่มยับนะครับผมสำหรับเซนโตมารุนะ แต่เป็นตัวเก่ามากเลยนะ แต่ก็ผมก็เห็นในแรงเขาเล่นกันอยู่นะ มาดูว่าเซนโตมารุของผมจะไหวหรือเปล่านะ หรือจะเละเป็นโจ๊กเหมือนทุกคลิปนะ เดี๋ยว ID นี้ผมจะแจกนะครับผมก็รอ ติดตามคลิปต่อไปนะว่าจะทำกิจกรรมยังไงถึงจะได้รหัสนี้ไปนะครับผมรหัสนี้ก็มีอยู่ตัวเดียวนะที่ เล่นได้อยู่ก็คืออาคาอิโนะ EX Level 100นะ ที่เหลือก็กากนี่ไงทีมเราก็มีเซนโตมารุเอง ก็มีคนหยิบมาใช้อยู่นะสำหรับตัวนี้ มาพลังทีมเราก็ค่อนข้างจะเทพอยู่ เนี่ยผมอยากได้ลูฟี่ ร่างเงานะ ก็ถือว่าดีอยู่สำหรับเหรียญนะ แต่มันไม่มีไงเดี๋ยวค่อยซื้อรหัสใหม่มาเล่นนะ รหัสนี้แจกน้องๆไปเลย โอ้โห มายึดธงผมทำไมเนี่ย ที่จริงธงแรกก็ ให้พวกสายโล่เขายึดไปเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสนะ นี่ เราสายโล่เราก็ บูทธงให้เต็มแค่นี้ก็พอ นี่โอ้ยเขาต่อยไปแล้วทีนึง เราต้องรอจังหวะนะตัวเรากากกาก ต่อยไปทีนึง ดอกละแปดห้องเลยนี่พัก โอ้โดน รอจังหวะ พักรอนี่ โดนใครปะเนี่ย ไม่น่าจะโดน แต่ skill มันรีเร็วนะมันก็อึดด้วย มาต่อยโอ้โหไอ้แชง เชี่ย จะโดนแชงปราบเสียหรือเปล่าจังหวะนี้ กลับธงก่อนบูทธงตัวเองก่อน ไม่เลย เซนโตมารุตัวเหมือนเราก็มองเท่งไปเลยนะเหลือเราตัวเดียว เฮ้ยบูทธงได้บูทธงได้เร็ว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  ตะคายุทตะคายุท เอ้า โดนอะไรอ่ะ บอกแล้วมันก็เล่นได้นะแต่แบบตัวมันกากเกินไปนะก็คือแบบมันต้องมีแบบ step ค่อนข้างเยอะนะถ้าเราแบบเล่นตัวเก่าๆนะไม่เหมือนแบบตัว EX นะเดินโง่ๆไปกด skill มันก็ตายแล้ว วิ่งอีกละแข่งกูเอ้ย นี่เคาน์เตอร์ไม่โดนนะนี่ โอ้โหโคตรแรงเราไม่ได้ boost พลังป้องกันเลยนะ ฮึบโอ้ย จะล่วงแล้วจะล่วงแล้วขอปักทีนึงปักทีนึง ไม่ถึงเชี่ย โอ้โหเกมนี้เราโดนยับเลยนะทุกคน คือตัวมันกากก็งี้แหละ แล้วก็ skill พี่ก็กากเลยนะ ไม่ใช่แบบเรามาโทษตัวละครอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเราแบบตัวละคร EX เราก็เล่นสบายนะเหมือนเราเอา พวกไคโดมาก็ยึดสบายนะ ยึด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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเชี่ย โอ้โหตาแรกก็แพ้ไปนะทุกคน โอ้โหเศร้าอ่ะ คือตัวละครมันกากไงมันก็เลยเล่นยากไปนิดหน่อยนะ โอเคครับผมมา เราก็ได้เริ่มแมตช์ที่2กันนะ แมตช์นี้ก็ชะตากรรมก็น่าจะ เหมือนเดิมนะ เละเป็นโจ๊ก ตามสไตล์ของช่องเรา เดี๋ยวรอผมก่อนนะเก็บตังค์ก่อนซื้อรหัสใหม่แบบ ตัวโหดๆเบิ่มๆไปเลยแล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับผม มีรหัสโหดน่าจะดีกว่านะรหัสเราแจกไปเลยแล้วซื้อใหม่พอเรารีวิวรหัสใหม่หมดทุกตัวปุ๊บขายไม่ใช่ขายดิแจกต่อ ชอบไหมแบบนี้ อยากเล่นทุกตัวนะ ตัวใหม่ๆเนี่ยอย่างชอบ มา ยึดธงก่อน
またかりの出番もね。
บอกเลยเซนโตมารุนะถ้าแบบมันยืนได้นานเท่าไหร่นะแล้วก็บูทหลายๆธงนะตัวนี้ก็อึดมากๆนะ แล้วก็ถ้าเราได้ฆ่าใครสักคนสองคนด้วยบอกเลย ตีไม่เข้าอ่ะเซนโตมารุอ่ะผมเคยเอาไปเล่นอยู่ เมื่อวานเนี่ย แบบมันได้ฆ่าด้วยไงมันมีแบบบูททีมมาปุ๊บมันได้ฆ่าเรื่อยๆโอ้โหไม่มีใครเอาลงอ่ะทุกคน คือมันถึกมาก ตัวนี้นะ แต่ถ้าเราแบบไม่ได้บูทธงไม่ได้อะไรเลยโอ้โหบอกเลยโคตรบางนะ โดน 2-3 ทีก็ร่วงนะ เอ้ยเหมือนตานี้ทีมเรามาดีว่ะ มาเดี๋ยวผมยึดธงให้ลูฟี่ มาเร็วลูฟี่ EX นำหน้าไปเลย เอ้ยเมาโก้เมาโก้ ต่อยไปทีนึงเอา เชีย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 โอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ทันทุกคน เคาน์เตอร์ก่อนเคาน์เตอร์ก่อนสวย โอ้ชุลมุนชุลมุนชุลมุน อย่ายึดอย่ายึดโรเจอร์ เราอยู่ในธงไว้นะ ต่อยไปที่โอ้โห โดนสวนกลับนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว เอ้ยอาคายุทธจัดการโรเจอร์หน่อย โดนปาดไปทีหนึ่ง เดี๋ยวผมบูทธงให้ลูกพี่ลุยเลย ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับผมบูทแต่ธง เพราะมันเป็นตัวแบบไม่ค่อยโหดนะ ทีมเขาบูททีมมาด้วยทุกคน ต่อยไปทีนึงโอ๊กเข้าให้ โอ้ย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 ยึดธงแล้วตรงกลาง แต่พายุกำลังไปนะน่าจะตายหาตายโหงหมดในวงนั้น <laughs> ก็โหดโหดโหดเกินแน่ม ห่วงยึดก็งี้แหละเดี๋ยวผมมาบูทธงไว้ก่อนนี่ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะบูทแต่ธง ตัวละครเรามันกากไงก็เลยทำได้แค่นี้นะ แต่มันเล่นได้นะไอ้นี่ตัวนี้นะนี่คิดเนี่ย ค้างเชี่ย โทรศัพท์ร้อนแล้วค้างทุกทีน่าเบื่อจัง เฮ้ยตอนนี้เราจะชนะแล้วเว้ยทุกคน ได้มาทีนึง ตีตีตีชุลมุนโทรศัพท์กาก ช่วยด้วยโอเคชนะ <laughs> ชนะแบบงงๆนะเพื่อนแบก โอเคกดไลค์ให้เขาด้วย ไป เราไปดูเกมสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมว่าเราจะรอดหรือเราจะล่วงทุกคน โอเคครับผมมาเกมสุดท้ายนะเฮ้ยทีมเรามีแต่ตัวแบบแร่ๆนะ มาดิ ตัวของเราแรสุดนะครับผมไม่อยากจะโม้เยอะนะ นี่ มา เกมนี้เราจะชนะวินหรือเปล่าหรือเราจะแพ้เหมือนเคยนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โหมันจะมายึดทำไมนี่โอ้ โคตรเศร้าเลยเนี่ยทีมแบบนี้บอกเลย เขาไม่ค่อยเป็นนะเขาเห็นแก่ตัวนะ ถ้าแบบคนแบบเป็นงานจริงๆอ่ะเขาจะให้แบบสายโล่ยึดไปเลยไม่ต้องเห็นแก่ตัวนะเราก็ลุยไปเลย ยืนบุตธงแบบเท่ๆไปเลยนะสำหรับเซนโตมารุนะแล้วก็ให้พายุ หมุนเข้าไปตรงกลางก่อนแล้วก็หมุนออกเราค่อยเดินเข้าไปนะ เราอย่าห้าวนะพายุมันแรงทุกคน ผมไม่ชอบเชงคุดเลย <laughs> ผมกลัวว่ะ EX มันโหดเกินมันเถื่อนเกิน นี่เราสามารถเข้าไปได้แล้ว รอจังหวะดีๆนะจับจังหวะดีๆต่อยไปก่อนหนึ่งหมัดนะทุกคน โดนอยู่ ไอ้นี่น่าจะบั๊ก เฮ้ยยึดได้ยึดได้ อ๋อไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เอาเลยค้าง ยับยับเลยเฮ้ยเชงคุดทิมเราเหรอเมื่อกี้ เหมือนสกิดรูตูดนะ เบาเกินไปนะ โอ้บุทีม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  มาแดงมาแดง ไม่รู้แหละช้าไปก่อนนี่กูผลักออกให้หมดแล้วกูยึดกูยึดกูหน้าด้านยึดไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ชุลมุนจัด โทรศัพท์ก็ค้างแจ๋ว เราจะแพ้อีกแล้วเลยนี่เฮ้ย ไม่ได้นะ เราต้องชนะ บุกเข้าไปทีมบุกเข้าไป let's go let's go แต่ไม่โดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่รู้แต่มันสะกิดเขามากจังหวะนี้ตั้งการด นี่เชงคุดกูก็ได้คิวเชงคุดแล้วเว้ย โอ้โหพายุมาพายุมา โอ้ไปก่อนไปก่อน ว่าไงอุนติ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 มึงโดนกูแน่อุนติกูบูทีมมาแล้วกูต่อยหน้าแม่งมึงเลยเฮ้ย อย่ามาห้าวกับพี่นะน้องอุนติ แดดมาทีนึงตั้งการดตั้งการดแล้วจังหวะนี้ เอาเพื่อน ผมอุตส่าห์ตั้งการดรอ แดดมาทีนึงตี ขอสดกลับทีเดียวหายหมด <laughs> เฮ้ยจังหวะนี้เวลาจะหมด อาคายุทธมาแบกทีมเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ไม่น่าจะทันน่าจะแพ้โอ้โหแพ้วินาทีสุดท้าย โอ้โหน่าเสียดายว่ะสุดท้ายเราก็แพ้นะครับผม โอ้โห เซนโตมารุเราเละเป็นโจ๊กนะตกลงก็คือ ฮีโร่แบบไม่โกงนี่ก็คือแบบเล่นยากนะแต่สำหรับ กัปตันคิดก็เล่นได้อยู่นะสำหรับ patch นี้นะ ก็ถือว่า โหดอยู่ แต่สำหรับเซนโตมารุก็คืออย่าหาเล่นนะ ทางที่ดีนะครับผมก็คือแบบมันจะถ่วงทีมค่อนข้างเยอะนะ สำหรับเซนโตมารุนะอย่าเอาไปเล่นนะ สำหรับพี่นะแนะนำ มันคือมันเล่นไม่ได้เลยนะแต่ถ้าแบบเมื่อก่อนนะก็คือสามารถเอามายืนได้อยู่ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้เลยนะ แต่ตอนนี้น่าจะยืนได้อยู่นะสำหรับแพทนี้นะก็คือ อูรุตนะ เพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย